สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.2 นะครับ นักเรียนม.2 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 2 นะครับ นักเรียนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เพื่อ เตรียมการเรียนของนักเรียนนะครับ เพื่อเตรียมการเรียนของนักเรียนการเตรียมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับในระดับชั้นม.2 นะครับ ที่เรียนหนังสือ Action นะครับ ถ้าเกิดว่า ชวนเพื่อนแล้วช่องของครูจะได้ โตขึ้นโตขึ้น <laughs> นะครับ นักเรียนจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เตรียมตัวดีนะครับ ตั้งใจเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ อาจจะเตรียมตัวไปเรียน หรือว่าอาจจะเอาไว้สรุปตอนกลับมาจากการเรียนแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน รับรองว่าดีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันครับว่า Action 2 นะครับ เป็นอย่างไร เริ่มครับ โอเคครับ เราจะมาดูโมดูลที่ 5 นะครับ โมดูลที่ 5 Our Planet ของนักเรียนชั้นม.2 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 2 นะครับ เรามาดู Our Planet นะครับ โลกของเรานะครับ ดาวเคราะห์ของเรา What's in this module โมดูลนั้นมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ มี environmental problem ปัญหา สิ่งแวดล้อมนะครับ super volcano นะครับ ไอ ภูเขาไฟระเบิดระดับ super volcano เลยนะครับ rubbish ขยะครับ recycle การนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ การใช้ will won't นะครับ <coughs> conditional sentence นะครับ เป็นประโยคเงื่อนไข type 1กับ type 2นะครับ question tag ครับ expressing opinion การ แสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะครับ opinion ความคิดเห็นนะครับ making suggestion นะครับคำแนะนำครับ การให้คำแนะนำ เป็นเรื่องที่เราจะเรียนใน unit นี้นะครับ นี่เป็นเรื่องคำศัพท์ อันนี้เป็น เอาไว้สแกนนะครับ หยุดคลิปนี้แล้วสแกนก็จะได้ ฟังบทเรียนทั้งหมดนะครับ เนื้อเรื่องพวกคำศัพท์อะไรต่างๆนะครับ สแกนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ สแกนเก็บไว้ก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วจะได้ใช้เกิดประโยชน์ในระหว่างเรียนครับ ศัพท์ครับ environmental action นะครับ กิจกรรมการกระทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ ลองฟังดูแล้วออกเสียงตามนะครับ What are these phrases in your language? ประโยควลีเหล่านี้ภาษาเราใช้คำภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะ Use phrases to describe the picture ใช้วลีนั้นในการ อธิบายภาพนะครับ อธิบายภาพได้ นี่เป็นการแยก ขยะใช่ไหมหนึ่งนะครับสองนี่เป็นเรื่อง อะไรครับเนี่ย ฝังอะไรสักอย่างนะครับ สาม สามเขาบอก he is recycling rubbish กลับนำมาใช้ใหม่นะครับ recycle rubbish ก็ขยะครับ อันนี้นะครับ ก็เอาอันนี้มาใช้นะครับ เป็น action การกระทำครับ อ่านนะครับ มาดู 5A ครับ Unit 5A Earth SOS Earth ก็โลกนะ SOS ก็ การเรียกร้องความช่วยเหลือนะครับจากโลกครับ global warming โลกร้อนนะครับภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับ global change ภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ โลกกำลังร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ Global warming is causing major change Global warming นะครับภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากเลยใน in our world ในโลกของเรานะ Animal and plant นะสัตว์และ พืชนะครับ are trying to live with this change ทั้ง สัตว์และพืชก็พยายามได้อยู่ให้ได้ในการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะ If you do not do anything to stop ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรที่พยายามทำให้หยุด speed ความเร็วอันนี้นะครับ The planet is heating up โลกก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ Many of these species นะครับ สัตว์ species ต่างๆ will become endangered นะครับก็จะ endanger ก็คือจะ หายไปหมดไปนะครับ and even extinct. Read and speaking นะครับ Reading and speaking อ่านและพูดครับ For group this word under the subheading นะลองจัดกลุ่ม พวกนี้นะครับ ตามหัวข้อในเนื้อเรื่องครับ Seal elephant cheetah tiger sea turtle leopard elephant seal นะ Bald eagle ก็ นก ไอหัวล้านนั่นนะครับ นกอินทรีหัวล้าน Polar bear มี polar bear นะ pigeon penguin wolf salmon นะครับ ส่วนข้อ 2 นี่เขาบอกว่า read again and mark T 2 นะครับ หรือ F4 นะครับทำไมไปบอกกับ DS นะครับ ถ้ามาจากเนื้อเรื่องดูจากเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องครับ Sea Life ครับ ชีวิต สัตว์ทะเลครับ กาลาปาโกสเพนกวินนกเพนกวินที่กาลาปาโกสครับ หรือว่ามีชีวิตจะ feed on move north นะครับก็ หาอาหารนั่นเองนะครับ destroy ทำลาย lay their egg ก็ออกไข่นะครับ Sea life มาดู bird นี่นกครับ นก Wetland ก็เป็นที่ที่มี ที่เปียกนะครับ Habitat อุปนิสัยนะครับ Dry แห้งนะครับ Expanding ขยายขยายขึ้นนะครับ Migrant นี่ขยาย อพยพ Distance กันระยะทางครับ มองได้นะครับตักตรงนี้ on their way เนี่ยอยู่ในวิถีของมันนะครับ อันนี้เรื่องนก อันนี้เป็น land animal เนี่ยเป็นสัตว์ ที่อยู่บนพื้นดินนะครับ สัตว์บกนั่นเองนะครับ อันนี้หมี Polar bear แน่นอนนะครับ Polar bear นะหมีขั้วโลกครับ ต้องอยู่ในขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็จะเป็นสัตว์เมืองหนาวนะครับ 5A นะครับเขาบอกว่า match the underline word match คำที่ขีดเส้นใต้กับ their definition กับคำความหมายนะครับ ดู four เลือก 4 ตัว to make sentences based on the text เลือก 4 ตัว เอามาทำประโยคตามเนื้อเรื่องนะครับ Explain the word in bold มาอธิบายและอธิบายศัพท์ ตัวเข้มด้วยนะครับ ข้อ 4 form complete sentence ทำให้ประโยค เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะจับคู่กันให้ดีนะครับ ไวยากรณ์ครับ grammar นะครับ will กับ won't will ก็จะนะ won't เนี่ยจะไม่นะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ will won't ก็ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ For prediction นะครับ prediction ก็คือ เป็นการทำนายนะครับ ใช้เพื่อการทำนายก็ได้ will นะครับ One day he will be rich นะก็ทำนายว่าสักวันหนึ่งเขาจะรวยครับ For on the spot decision อยู่ในจุดที่ตัดสินใจนะครับ The phone is ringing I will answer it จุดตัดสินใจครับ อ๋อ โทรศัพท์ดังเดี๋ยวฉันจะ ไปตอบมันนะครับ I will answer it. ประโยคบอกเล่าประธานบวก will บวก verb ช่องหนึ่งนะครับ ประโยคปฏิเสธก็ประธานบวก will not หรือ won't นั่นเองตามด้วย verb ช่องหนึ่ง ประโยคคำถามก็เอา will ขึ้นหน้านะครับ ตอบอย่างสั้นนะ yes ประธานแล้วก็ will ตอบแบบปฏิเสธก็ no ประธาน won't นะครับ ใช้ได้กับทุกประธานนะครับ will กับ won't ข้อ complete the text ดูเนื้อเรื่องให้สมบูรณ์นะครับ Use the verb ใช้ verb ข้างนี้ in the list แล้วก็ใช้ verb พวกนี้แล้วก็คำว่า will นะครับ เติมข้างล่างศัพท์พวกนี้มาเติมแล้วอย่าลืมใช้ will ด้วยนะมันเป็นเรื่องที่จะเกิดทำนายคาดเดาอะไรต่างๆนั่นเองครับ ข้อ 7 make on the spot decision ลองตัดสินใจจะทำครับตัวอย่างมีอยู่แล้วนะครับ I will close the window It's cold ครับอากาศหนาวจังเดี๋ยวฉันปิดหน้าต่างนะลองอ่านดูนะครับ แล้วลองใช้ตัดสินใจว่าจะทำหรือจะไม่ทำนะครับข้อ 8 match the word in the two column จับคู่2คอลัมน์นี้นะครับ ถามและตอบคำถามครับในเรื่องการฟังครับ ลองฟังจากเนื้อเรื่องนะส่วนข้อ 10เป็นงานเขียนนะครับ 5B ครับ Super Volcano Volcano ครับภูเขาไฟระเบิดระดับ Super Volcano เลยนะครับ เป็นภูเขาไฟระเบิดครั้งยิ่งใหญ่มากเลย เป็นยังไงนะครับ Volcano ฟังเนื้อเรื่องดูนะครับ จับกลุ่มศัพท์นะ in the list under the category listen and check ลองฟังดูครับ Reading and speaking ครับ What do you know about คุณรู้จักพวกนี้ยังไงบ้างนะครับ Super volcanoes. What will happen if one of them erupts? นะมีอะไรจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดมีอันนึงระเบิดขึ้นมานะ erupt If a super volcano erupt นะถ้ามันปะทุขึ้นมา erupt นะถ้ามันปะทุขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดก็จะมีอะไรบ้างครับนะซูเปอร์ระดับ super volcano เลยนะครับ แผ่นดิน will wipe out everything for 100 km around the volcano 100 กิโลเมตรนะครับ จะราบพนาศูนย์เลยนะครับ 50 centimeter of ash นะครับไอ้ฝุ่นนะฝุ่นขี้เถ้าจะหนา 50 เซนนะครับ ตกลงมาทุกชั่วโมงเลยนะครับ The dust and gas ฝุ่นและแก๊สและ will block out the sun นะครับ จะบล็อกพระอาทิตย์เป็นเวลานานเลยนะครับ ถ้าเกิด super volcano เกิดขึ้นนะครับ คือพระอาทิตย์จะส่องแสงลงมาไม่ถึงโลกนั่นเองนะครับ The temperature will drop พระอาทิตย์ไม่มาอุณหภูมิก็จะลดลงลดลงนะครับ Plant and animal will die นะต้นไม้และสัตว์ พืชและสัตว์จะตายครับ Many people won't survive คนจำนวนมากจะไม่มีชีวิตรอดครับ Super volcano นะครับข้างล่างนี้ลองอ่านดูครับ ข้อ 3 อ่านแล้วก็จับคู่ดูนะครับ เอมมาไว้ว่า conditional sentence นะครับ type 1กับ type 2มาดูว่า ประโยคเงื่อนไขนะครับ แบบ 1 กับแบบ 2 โครงสร้างมันมีนะครับ แบบ 1 ครับ if บวก present simple นะครับ if บวก present simple ครับประธานบวก verb ช่อง 1 นะครับ อีกประโยคนึงจะเป็น future นะครับ will บวก verb ช่อง 1 นะครับ ใช้ to predict the result ใช้ในการคาดเดาผลที่จะเกิด an action in the future จะเกิดขึ้นนะ เป็น future possibility นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตแบบที่ 1 นะครับ แบบที่ 1 เป็น future possibility ครับ if บวก present will บวกว่าเป็น future ก็คือ will บวกช่อง 1 นะครับ ส่วนยกตัวอย่างเช่น if a super volcano erupts ถ้าเกิด super volcano ปะทุขึ้นมา ปะทุขึ้นมา present เห็นไหมครับ The climate will change อากาศจะเปลี่ยนครับ เป็น future เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เป็น future possibility จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับ มาดูอย่างที่ 2 ครับ conditional sentence นะครับ if บวก past simple นะครับ อันแรก if บวก present นะฮะอันนี้ if บวก past ก็คือประธานบวกช่อง 1 เอ้ย ประธานบวกช่อง 2 นะครับ if บวก past นะครับ อันนี้จะเป็น would should could might บวก verb ช่อง 1 นะครับ Used to talk about things that are unreal or unlikely to happen เป็นเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริงหรือไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า past unreal นะครับ past unreal ก็ไม่เป็นไปได้ในไม่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถไม่เป็นไปได้นะครับ ไม่เป็นไปได้ Used to talk about things that are unreal or unlikely to happen in the future ใช้พูดกับเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ เช่น the Vesuvius นะครับภูเขาไฟ Vesuvius นะครับ erupted people would be in danger ปรากฏว่าไอ้ภูเขาไฟวิสุเวียสเนี่ยมันดับแล้วนะครับ มันดับแล้วมันไม่มีทางที่จะปะทุขึ้นมาอีกนะครับ เขาพูดเลยว่าถ้ามันปะทุขึ้นมานะครับ คนก็จะ อยู่ในอันตรายนะครับ นี่คือ past unreal นะครับไม่เป็นไปไม่ได้ใน อดีตนะครับ present unreal future possibility นะครับ แล้วก็ present unreal เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ แต่เวลาเขียนเราเขียนด้วย past นะครับ แบบ 2 ครับ อันหนึ่งนี่ future possibility นะครับเป็นไปได้ในอนาคต แล้วก็ present unreal เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ แบบที่ 2 แต่ยังมีแบบที่ 3 อีกนะครับ ข้อ 5 ครับ Read the poster อ่านโปสเตอร์ครับ Use the verb in the correct form to complete เอา verb ข้างล่างใส่ให้ถูกฟอร์มนะครับเอาไป ทำให้สมบูรณ์ครับ โปสเตอร์นะครับ Make a difference ทำความแตกต่างให้เกิดขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ โครงสร้าง นี่ if ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อ 6 ครับ Imagine the situation in pair เราจะลอง imagine สถานการณ์ดูนะครับ ใช้วลีข้างล่างในการสร้างนะครับ มีตัวอย่างแหละ ข้อ 7 เป็นการฟังครับ ส่วนข้อ 8เป็นโปรเจกต์งานนะครับ ลองสแกนแล้วลองดูลองฟังดูนะครับ ถ้าสแกนไม่ได้ก็นี่ครับ ใช้ Can we help พวกเราช่วยได้ไหมนะครับ อ่าน และเขียนครับ Rubbish rubbish everywhere ขยะขยะทุกที่เลย เรื่องราวเกี่ยวกับขยะ Landfill landfill ก็คือที่ทิ้งขยะนะครับ ที่ทิ้งขยะนั่นเอง กลิ่นเป็นยังไง เหม็นแน่นอนนะครับ ส่วนข้อ 2 Look at the text ดูเนื้อเรื่องครับ What is it เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ Can you answer the question ตอบได้ไหมนะจากเนื้อเรื่องนี้ลองฟังดูแล้วลองเช็คคำตอบนะครับ อันนี้นะครับลองฟังดู จากที่สแกนเมื่อกี้ครับเปิดดูได้นะครับ ฟังได้ Joining idea การ ให้ความคิดเห็นนะครับ ข้อ 3 Complete the table with idea from the text หาความคิดเห็นจากเนื้อเรื่องนะครับ Talk about this problem คุยปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ใช้คำว่า also ด้วยนะ also แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ Listening for idea การ ฟังเพื่อหาความคิดเห็นนะครับการความคิดเห็น เนื้อเรื่องครับ What's the problem ปัญหาคืออะไร What can we do to help เราจะช่วยเหลือได้ยังไงนะครับ ปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาของโลกนะครับ ต้องช่วยกันทุกคนครับ Writing งานเขียนครับ A B C โอเค เท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับ ในการ เอาไว้เพื่อเตรียมตัวไปเรียนนะครับ หรือว่าเอาไว้สรุปหลังจากที่เรียนมาแล้วก็ยังเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ หวังว่าคนได้รับประโยชน์จากการเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนเก่งๆขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนด้วยนะครับ ให้มาดูคลิปช่องของครูเยอะๆนะครับ โอเคครับเรียนเก่งๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ